สายบุญต้องมาสักการะพระพุทธสิหิงค์และพระธาตุปีมะโรงที่วัดพระสิงห์เมืองเชียงใหม่ ในปีนี้ พ.ศ. 2567 ตามความเชื่อเรื่องปีนักษัตรเป็นปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ ซึ่งชาวล้านนาโบราณเชื่อว่าผู้ที่เกิดปีมะโรงให้ไปไหว้พระธาตุที่วัดพระสิงห์ ณ ถนนสามล้าน ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วัดพระสิงห์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร เป็นหนึ่งในวัดสำคัญวัดแรก ๆ ในการสถาปนาเมืองเชียงใหม่ ให้เป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาแทนเมืองลำพูนค่ะ วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร สร้างขึ้นราวปี พ.ศ. 1888 ในสมัยของพญาผายู กษัตริย์เมืองเชียงใหม่ องค์ที่ 5 ของราชวงศ์มังราย เดิมทีวัดแห่งนี้มีชื่อว่า วัดลีเชียงพระ หรือบ้างก็เรียกว่าวัดลีเชียง โดยคำว่าลีในภาษาล้านนาแปลว่าตลาด เพราะสมัยก่อนตั้งอยู่ใกล้ๆกับตลาดนั่นเองค่ะ ต่อมาในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ 20 สมัยพระเจ้าแสนเมือง ได้มีการอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาประดิษฐานไว้ที่วัดแห่งนี้ จากนั้นจึงได้เปลี่ยนชื่อจากวัดลีเชียงมาเป็นวัดพระสิงห์
เนื่องจากชาวล้านนานิยมเรียกพระพุทธสิหิงค์ว่าพระสิงห์นั่นเองค่ะ
พระพุทธสิหิงค์หรือพระสิงห์เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขัดสมาธิเพชร
จากสกุลช่างเชียงแสนในศิลปะล้านนาค่ะ
หล่อด้วยสำริดลงรักปิดทอง ซึ่งมีพุทธลักษณะงดงาม เปี่ยมศรัทธาเป็นอย่างยิ่งค่ะ โดยคนโบราณเชื่อกันว่าพระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปที่มีพระพักตร์คล้ายคลึงกับพระพุทธเจ้ามากที่สุดเลยค่ะ ตามตำนานสีหิงคนิทานเล่าว่าพระพุทธสิหิงค์สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 700 โดยกษัตริย์ลังกา3พระองค์ และพระอรหันต์จำนวน 20 รูปค่ะ จากนั้นในปี พ.ศ. 1943 กษัตริย์เชียงรายได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาจากกำแพงเพชรเพื่อนำมาถวายพญาแสนเมืองมา กษัตริย์เมืองเชียงใหม่ โดยพระองค์ได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาไว้ที่วัดลีเชียงพระแห่งนี้ ซึ่งต่อมาถูกเรียกขานเป็นชื่อใหม่ว่าวัดพระสิงห์ โดยนำมาประดิษฐานที่ซุ้มทางด้านทิศใต้ของพระมหาเจดีย์ค่ะ หลังจากนั้นได้อัญเชิญมาประดิษฐานภายในวิหารลายคำมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
สำหรับวิหารลายคำสถานที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ภายในมีจิตรกรรมฝาผนังทั้งสองฝั่งโดยเจ๊กเสงและหนานโพธาที่ได้ประชันฝีมือการวาดกัน โดยมีทั้งเรื่องสุวรรณหงส์ฝั่งทางด้านซ้ายเป็นของหนานโพธาและสังทองฝั่งขวาเป็นของเจ๊กเสงค่ะ โดยจุดเด่นของฝั่งขวาเลยก็คือเจ๊กเสงได้วาดภาพของตัวเองไว้ด้านบนของหน้าต่างด้วยค่ะ วัดพระสิงห์ยังมีอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญคือพระมหาเจดีย์ธาตุหรือพระธาตุหลวงเป็นพระธาตุประจำตัวคนที่เกิดปีมะโรงค่ะ ซึ่งตามคติความเชื่อเรื่องการไหว้พระธาตุประจำปีเกิดของชาวล้านนาโบราณนั้น ผู้ที่เกิดปีมะโรงหากได้มากราบไหว้สักการะพระธาตุหลวงวัดพระสิงห์เชื่อว่าก็จะได้บุญกุศลสูงล้นค่ะ พระธาตุหลวงสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อราวปีพ.ศ.
1888 ปีเดียวกับที่สร้างวัด ภายในองค์พระธาตุประดิษฐานพระบรมธาตุส่วนกระดูกข้อมือซ้าย บรรจุรวมกับพระเกศาธาตุค่ะ นอกจากพระพุทธสิหิงค์และพระธาตุหลวงแล้ว วัดพระสิงห์ยังมีสิ่งน่าสนใจเด่นๆอีก ได้แก่ พระอุโบสถที่มีความแตกต่างจากโบสถ์ทั่วไป คือมีมุขสองด้านทั้งทางด้านทิศเหนือและทิศใต้ แบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วนด้วยกัน จึงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พระอุโบสถสองทรงนั่นเองค่ะ
วิหารหลวงสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2467 ภายในมีพระประธานคือพระศรีสรรเพชญ์เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นองค์ใหญ่ ที่เชื่อกันว่าเป็นพระประธานเดิมของวิหารหลวงหลังเก่า ก่อนที่จะสร้างขึ้นใหม่ในสมัยครูบาศรีวิชัยค่ะ อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย ตั้งอยู่ด้านหน้าพระวิหารหลวง สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา อดีตเจ้าอาวาสของวัดพระสิงห์ค่ะ นอกจากนี้วัดพระสิงห์ยังมีสิ่งชวนชมอื่นๆ อาทิ พระเจ้าทองทิพย์ พระเจ้าทันใจ พระพุทธไสยญาติหรือพระนอน กู่มณฑปปราสาท กู่อัฐิของพระยาคำฟู หอไตร และหอจงกรมครูบาศรีวิชัย ให้ผู้ที่สนใจได้ไปสักการะเที่ยวชมกันค่ะ